ยางใหม่ สี่เส้นน้องเอ็กซ์ปียี่ห้า Faken เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เปลี่ยนล้อแล้วมันจะเท่กันอย่างไรนะ
จะหล่อสะดุ้งไหมแวบ
โอเคครับผมก็เปลี่ยนยางเสร็จเรียบร้อยยางใหม่ๆปี ยี่สิบห้ากันเลยครับผม
ไปจบเรียบร้อยมาบ้าน ถอยเลยจ้า เอฟ ซี มาจบมาด้าสองใบนะฮะ เนี่ยครับ รถติดชึ่งเหมือนเดิมครับยี่สิบสี่รายการนะฮะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แบตเตอรี่ คันนี้พิเศษอีกหนึ่งอย่างคือยางใหม่สี่เส้น ไปจ้ะมาแวบ อ่ะมาเรียบร้อยแล้วน้องเอ็กซ์
ครับผม
คันนี้บอกเลยนะ นอกจากเช็คฟรียี่สิบสี่รายการแล้วนะ
ครับพี่
ยางใหม่สี่เส้น
โอ้จัดให้ครับผม
นะครับ ตอนนี้อ่ะพี่ตั้มการยางนะเขามาเปิดข้างๆร้านเรา
ครับผม เจ้าเก่าเจ้าเดิม
นะครับ ทีนี้สะดวกสบายเลย น้องเอ็กซ์เอ้ยเราไม่ต้องขับรถไปไกลแล้วอะ
ครับผม
นะฮะดูซะก่อนดูแฟบ โกดังยางก็ว่าได้เลยนะ โอเคยางใหม่สี่เส้น แล้วชุดนี้นะครับเป็น Faken ด้วย ดูซะก่อนน้องเอ็กซ์ยางใหม่สี่เส้นอ้าวเฮ้ย ไปไหน
ภาพบรรยากาศอยู่ครับผม
โอ้ทำไมขยันจังฮะตั้งแต่กลับจากเมืองนอกมานี่ก็ดูดีขึ้นนะฮะ
ครับพี่
ยางใหม่ สี่เส้นน้องเอ็กซ์ปียี่ห้า Faken เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เปลี่ยนล้อแล้วมันจะเท่กันอย่างไรนะ
จะหล่อสะดุ้งไหมแวบ
โอเคครับผมก็หลังจากที่ Mazda สอง จบสดกันไปเป็นที่เรียบร้อยทางเราก็ไม่ลืมที่จะเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นพร้อมขับพร้อมลุยกันไปทุกที่ครับผม โอเคครับผมก็เปลี่ยนยางเสร็จเรียบร้อยยางใหม่ๆปี ยี่สิบห้ากันเลยครับผมก็เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่ร้านเลยครับผมเดี๋ยวนำรถไปส่งให้ เอฟ ซี กันสักหน่อยครับผม
เรียบร้อยแล้วน้องเอ็กซ์สวัสดีครับคุณพี่
ครับผม
สัมภาษณ์สักนิดนึงได้ไหม
ครับผม
ที่นี่บริการพอใช้ได้ไหม
ครับผมโอเคเลยครับผมดีครับ
โอ้โหขอบคุณมากฮะสุขใจนะ โอ้ขอบคุณครับ ก็ให้ลูกชาย
เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีโชคอาจจะได้คันต่อไป
ขอบคุณมาก วันนี้วันที่หนึ่งด้วย เก้าศูนย์ศูนย์แปด สักหน่อยนะ <laughs> โอเค พี่ป๊อปสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยฮะ สวัสดีครับ ตั้งใจเรียนนะจ๊ะลูก เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ชื่นมื่นนะครับ
ครับผม
นี่น้องเองก็มาช่วยงานนะเนี่ยนะครับ หลังจากกลับจากเมืองนอกมาก็ดีนะ เห็นบอกว่าทำงานเมืองนอกมาแล้วเป็นไงฮะ
ป่วย
อากาศเย็นไหม
เย็นไปพี่ก็เลยกลับมาเมืองไทยดีกว่า
อ๋อเย็นไปใช่ไหมก็คือเมืองนอกก็คือนอกเมือง
ครับผมชานเมืองพี่
แล้วก็ ขอชานเมือง
ครับผม
แล้วก็ทำงานอยู่ที่โรงน้ำแข็ง ก็เลยเย็นๆหยอกหยอกหยอก
อืม
<laughs> สตาร์ทที่ชึ่งเพื่อนๆนะครับ ส่งกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ พี่ป๊อปแล้วมากับครอบครัวนะครับ แล้วก็มาจบมาด้าสองเราไปนะครับน่ารักมากวันนี้ตลาดเปิดนะ มีแจ๊สเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ อันอันติสเมื่อเช้า ก็จองแล้วสวัสดีครับ แหมบ๊ายบาย ชื่นมื่นฮะ
ไปแล้ว
มาด้าสองน้องเอ็กซ์นะครับ แล้วก็ปี สองพันสิบเอ็ด ออโต้มือเดียวป้ายแดงมีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวไปส่งพร้อมกันดีกว่า นะครับ มี Honda Jazz นะครับ แล้วก็มีสวอตไรเดอร์นะครับ คันนี้ก็จองแล้วใช่ไหมน้องเอ็กซ์
เรียบร้อยพี่คันนี้
เมื่อเช้าจะพี่ผู้หญิงมาจากนนทบุรีใช่ไหมเป็น เอฟ ซี เรา เนี่ยครับจบกันไปที่เรียบร้อยแล้ว
ขับอันติดมาซื้ออันติดครับผม
<laughs> น่ารักมากๆนะครับ พี่ป๊อปแล้วก็ลูกชายแล้วก็คุณแม่ด้วยมาทั้งครอบครัวเลยนะฮะ
ครอบครัวนะ
มาพีพีรถคานะ ตรงนี้สวยนะครับ แล้วก็ถูกใจด้วยนะครับ รถตรงปกไม่จกตานะจ๊ะ
ครับผม
ใช้รถอย่างมีความสุขนะครับ พี่ป๊อป นะครับมีอะไรฝาก FC ไหมเนี่ยน้องเอ็กซ์
ก็เช่นเคยพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน้าเพจ Facebook TikTok ของเราด้วยพี่
นี่เพิ่งลงจากเครื่องมาเลยนะเนี่ย
ครับผม
เสื้อผงเสื้อผ้าก็ไม่ได้ใส่เลยโหขยันมากเลยเหมือนน้องนิวเมื่อวานกันน้องนิวนี่ก็โอ้โหฝนตกฟ้าร้องก็วุ่นวายไปหมดอาจจะต่อพีหน้านะครับ
ใช่พี่ ทำอะไรก็ไม่ได้นะ
เรามีรายการใหม่มาอวดด้วย
จัดไปพี่เดี๋ยวมาดูกัน
ไปเจอกัน